มันผิดแผนฮุนเซนวางเข้าไว้เพราะทหารไทยไม่ยอมและทหารไทยแม่นเอาจริงนะครับ เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่า สิ่งที่ ฮุนเซนพูด หรือลูกชายเขาพูด นั่นคือสิ่งที่เขากลัว นั่นคือสิ่งที่เขากลัวจะเกิดขึ้น สถานการณ์ท่านถามว่าจะได้ รบกันไหมอะไรไหมใช่ไหมครับคือ ผมเอาเฉพาะผมวิเคราะห์เฉพาะ ในส่วนที่ผม ผมพอมีความรู้แล้วก็อ่านเกม ดีกว่านะฮะ หนึ่งปะทะกัน ผมว่า ไม่ปะทะกันแล้วครับ ไม่ปะทะกัน สาเหตุ ที่ ฮุนเซน กับลูกชาย ส่งทหารมาประชิดแนวชายแดนไทยให้เข้ามาขุดคูเลตยกกำลังเข้ามา ปะทะนะครับจนเกิดเหตุการณ์อย่างที่พวกเราทราบเนี่ย เพราะเขาต้องการปลุกกระแสรักชาติ สร้างความเป็นผู้นำให้กับ ฮุนมาเน็ตลูกชายเขา นะครับ แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันแปรเปลี่ยน เริ่มจากแม่ทัพภาคที่สองไม่ยอม นะครับแม่ทัพภาคที่สองไม่ยอม ทางผู้บัญชาการทหารบกไม่ยอม ส่งกำลังไปตรึงนะครับส่งกำลังไปตรึง ก็เกิดการปะทะกันเล็กน้อยทั้งฝ่ายโน้นตุยไปหนึ่ง นะฮะ ทหารทุกท่านผมขอขอบคุณนะโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพภาคสอง ที่ท่านตัดสินใจได้เด็ดขาด ว่าอธิปไตยดินแดนของไทยจะสูญเสียไปให้ใครไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการประสานกันดีระหว่างกองทัพบก <coughs> กองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลย นะครับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลย <coughs> พูดภาษาผมนะ ฮุนเซนก็ทำมาแอคครับ เฮ้ยส่งทหารไปตีรวนมันหน่อย นะครับ แล้วจะได้ อ้างได้ ว่าเขาจะทวงดินแดนกัมพูชา คืนให้กัมพูชา ตามแผนที่ ที่ฝรั่งเศสมันทำเขาไว้ให้ พอไทยเราไม่ยอม พวกเราด้วยนะครับแม้แต่จะเป็นชาวบ้านที่มีปากมีเสียง นิดๆหน่อยๆกระแสคนไทย สนับสนุนฝ่ายทหาร ทหารก็มีกำลังใจ มีกำลังใจที่ดีพอมีกำลังใจที่ดีรัฐบาลเขาอึดอัดอยู่แล้วครับเพราะว่าปกติรัฐบาลของ กัมพูชากับรัฐบาลไทยเวลานี้ พูดตรงๆเขาสนิทสนมกัน นะครับสนิทสนมกัน เขาก็อยากจะ ให้เอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกถ้าไปขึ้นศาลโลกไอ้ฝรั่งเศสมันเขียนแผนที่ มันโกงอยู่แล้วมันอยากได้พื้นที่ที่มันครอบครองเยอะๆตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมัน มันปกครองกัมพูชาอยู่ นะครับ พอตอนหลังเนี่ยมันปล่อยให้กัมพูชาเป็นอิสระตั้งประเทศเข้ามาใช่ฝรั่งเศสตัวปัญหาเลยนะครับ ฝรั่งเศสตัวปัญหาเลยนะครับตัวปัญหาเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไปขึ้นศาลโลกเขาก็เปิดแผนที่ที่ไอ้ฝรั่งเศสมันเขียนไว้มันเขียนล้ำดินแดนไทยเข้ามาครับล้ำเข้ามาล้ำเขตเขาพระวิหารเขตปราสาทนั้นปราสาทนี้มันล้ำมาหมดเลยนะครับ เราบอกเฮ้ยไม่ใช่แผนที่นี้มันไม่ถูกเรายึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับ แล้วท่านคิดดูนะครับว่าถ้าไปขึ้นศาลโลกเนี่ย กัมพูชาถูกปกครองโดยฝรั่งเศสไอ้คนฝรั่งเศสก็มีเมียเขมร เขมรก็ไปได้ เมียฝรั่งเศสนะครับส่งลูกหลานไปเรียนก็ไปฝรั่งเศสมันก็มี connection กันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นะครับ มันผิดแผนฮุนเซนวางเข้าไว้เพราะทหารไทยไม่ยอมและทหารไทยแม่นเอาจริงนะครับ เพราะนั้นท่านที่ห่วงว่าจะมีการรบกันปะทะกัน ผมเชื่อว่า เขาไม่กล้าครับ เขาไม่กล้าศักยภาพทางทหารเขาต่ำกว่าเรานะครับ ผมเดินทางนะครับก็เลยไม่ได้ อัปเดตข่าวสารอะไรเลยนะครับ แต่ก็ทราบว่า ท่านฮุนเซน กับนายกกัมพูชาออกมาจะประกาศปิดด่าน ตัดเน็ต นะครับปิดด่านตัดเน็ต แล้วก็รณรงค์ ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ให้ซื้อสินค้าไทย ไม่ให้ชาวเขมรมาขายสินค้าให้ไทยจะขนคนเจ็บคนป่วย กลับไปรักษาในกัมพูชา แล้วก็จะขนแรงงาน เขมรที่มาทำงานในไทยกลับไปประเทศเขา เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่านะครับ เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่า สิ่งที่ ฮุนเซนพูด หรือลูกชายเขาพูด นั่นคือสิ่งที่เขากลัว นั่นคือสิ่งที่เขากลัวจะเกิดขึ้น ตอนนี้สถานการณ์ถ้ามองนะ เวลาถ้าเกิดจะต้องมีการต่อสู้กันมีการปะทะกันต้องมองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายศัตรู นะครับ อย่าไปคิดว่าเราฝ่ายไทย ต้องคิดว่าเราเป็นฝ่ายเขมรจะทำยังไง แม่ทัพ ภาคสองส่งรอง แม่ทัพภาคสองพลตรีนัทไปคุย นะครับพลตรีนัทท่านมีความเฉียบขาดไปคุยว่าถ้าไม่ถอย ก็ต้องปะทะกัน ผมยอมไม่ได้ พอไปคุย พอรู้ว่าเราเอาจริงนี่หว่า เขาก็ยอมถอย นะครับเพราะมันไม่กล้าปะทะกับเราแล้วครับ ยอมถอยครั้งแรกก็ตามมาแย่ เรียกกระแสนิยม ให้ตัวเองกับลูกชาย แต่พอรู้ว่าทหารไทยเอาจริงเขาก็มีการข่าวในประเทศไทยครับ การข่าวในประเทศไทยเขาก็เยอะ พอรู้ว่าเฮ้ยกองทัพ เอาจริงเว้ย นะครับ เขาถอย แต่เสียฟอร์ม คนเขมรก็ด่าฮุนเซนดิ อะไรว่าแม่น ทัวร์ลงฮุนเซน นะครับทัวร์ลงฮุนเซนกับลูกชาย พอทัวร์ลง มันเสียหน้าครับ พอเสียหน้าก็ เราก็รักษามารยาทนะครับใช้คำว่าปรับกำลัง นะครับปรับกำลังปรับกำลัง ปรับกำลังก็คือมึงถอยนั่นแหละนะครับเฮ้ยถ้าคุณยังอยู่อยู่ตรงนี้นะผมฟาดคุณนะ ผมยอมไม่ได้นะทหารเขาไม่ยอมอ่ะแม่งก็ต้องถอยไปแต่ถอยไปเขากลัวเสียฟอร์มครับคนเขมรก็ด่าเขาครับ คนเขมรก็ด่าเขานะครับ และพวกเราก็มาออกมาตรการกัน มาคุยกันมาพูดกันนะครับ เขาก็รับฟังข่าวสารตรงนี้ว่าเดี๋ยวปิดด่านนะเว้ย เดี๋ยวตัดเน็ตนะตัดน้ำตัดไฟนะ เดี๋ยว ส่งแรงงานกลับนะไม่ให้คุณมารักษาพยาบาลที่นี่นะนี่คือข้อเรียกร้องที่ เรายื่นไปก่อน ไม่ใช่รัฐบาลยื่นไม่ใช่ฝ่ายทหารยื่นพวกชาวบ้านอย่างเราเนี่ยแหละครับ ช่วยกันพูด ไปก่อน นะครับ และเขารู้ว่าไอ้มาตรการเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆเขาก็ชิงความได้เปรียบ อย่าลืมว่า ฮุนเซนนี่เขาเป็น นักรบผ่านการต่อสู้มาค่อนชีวิตเขานะครับ เขาเก่งในการทำสงคราม กองโจร เก่งในการรบ ประสบการณ์ เขามีสูง เขาก็ชิงความได้เปรียบ โดยประกาศออกมาก่อน เพื่ออะไรเพื่อรักษาหน้าตัวเอง ถ้าเกิดไทยปิดน้ำตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านจริงประชาชนชาวเขมรก็จะไปด่านายกฮุนเซนอีกนะครับ ว่าเนี่ยเดือดร้อนเพราะคุณเนี่ยนะ นะครับเดือดร้อนเพราะคุณเชีย เอาทหารไปแย่เขาก็อยู่กันดีๆอยู่แล้วนะครับ